ค่ะมาถึงคุณสนธิลิ้มทองกุลในรายการสนธิทอล์กของวันศุกร์นี้นะคะคุณสนธิลิ้มทองกุลได้นำเสนอความคืบหน้ากรณีของคุณจตุพรอุบลเลิศหรือว่าพี่อ้อยเศรษฐีนีชาวไทยจากฝรั่งเศสที่มาแจ้งความเอาผิดทนายษิทราในข้อหาฉ้อโกงเงินตัวเลข 71 ล้านบาท ซึ่งทนายษิทรายืนยันว่าเป็นเงินที่ให้โดยเสน่หาแต่พี่อ้อยบอกว่าไม่ใช่ อันนี้มันคือโปรเจกต์หวยแพลตฟอร์มออนไลน์นาคีที่ไม่เคยมีจริงเลย ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลนะคะบอกว่าเรื่องนี้ผมเดินสุดซอย ษิทรารอได้เลย อันนี้โดยคุณสนธิบอกว่าผมไม่ใช่อีแอบผมทำอะไรเปิดเผยตรงไปตรงมาและผมไม่ใช่คนที่ตอหลดตอแหลโกหกไปวันๆเหมือนคนบางคน ผมเตือนคุณแล้วใช่ไหมทนายตั้มจะชนกับผมใช่หรือไม่คุณหาเรื่องผมก่อนนะษิทราทะลึ่งกับผมไอเด็กเมื่อวานซืน
เรื่องผมก่อนนะนายษิทรา ทะลึ่งกับผม ไอเด็กเมื่อวันซืน ผมบอกคุณถ้าคุณมีเรื่องกับผมสนธิลิ้มทองกุลเดินสุดซอยเหมือนที่ผมเคยเดินสุดซอยกับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ ไม่ถอยเลยแม้ก้าวเดียว อาทิตย์หน้า ผมร่างเรื่องร้องเรียนละ ผมจะร้องเรียนไปสภาทนายความ เรื่องการผิดจริยธรรมของคุณในหลายๆกรณี ผมทราบดีว่าคุณนี่เคยถูกร้องเรียนมาแล้วเยอะเลยไม่ใช่ผมเป็นคนแรก แต่เผอิญหนึ่งในกรรมการชุดเก่าของสภาทนายความนั้นคุณมีญาติอยู่คนหนึ่งคอยปกป้องคุณอยู่ เรื่องก็เลยเงียบไป ผมกำลังท้าทายสภาทนายความชุดนี้ ว่าจะกล้าพอที่จะขจัด ทนายที่ไม่มีจริยธรรม สร้างชื่อเสียงดึงเอาชื่อเสียง ให้ประชาชนกลับมาเชื่อ ทนายความ ได้อีกหรือไม่ เพราะประชาชนนี้นอกจากจะต้องพึ่งความยุติธรรมของ หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการ หรืออะไรต่ออะไรที่คุมกฎหมายแต่ว่า ในที่สุดแล้วผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนแล้วไม่ได้รับความเป็นธรรม ต้องพึ่งทนายความ ถ้าเรามีทนายความที่ชั่วและไว้ใจไม่ได้ สังคมไทยจะอยู่ได้ยังไง และพวกคุณทนายความ เรียนหนังสือมาแทบตาย บางคนสอบเนได้บางคนสอบอะไร เนไม่ได้แต่ว่าทุกคนสอบตั๋วทนายได้หมด คุณจะให้คำตอบกับพวกคนพวกนี้หรือประชาชนได้ยังไงบ้าง วันนี้เรามีแต่ทนายที่หิวแสง พอหิวแสงแล้วเนี่ยประชาชนไม่มีที่พึ่ง ก็หลงเชื่อหลงผิดว่าไอ้ทนายพวกนี้เนี่ย เป็นคนที่ สามารถจะแก้ปัญหาเขาได้ ใครมีเงินมีทองหน่อยก็โดนรีดไป บางคดีนี่โดนรีดไป10 ล้านบาท
คุณสนธิบอกว่าที่ต้องไปแจ้งความทนายตั้มเพราะเขาไม่ควรจะเป็นทนายพฤติกรรมในอดีตตลอดจนปัจจุบันตลอดจนคนที่ออกมากล่าวหาไม่รู้กี่คนต่อกี่คนส่อเจตนาว่าทนายตั้มเป็นคนไม่มีจริยธรรมในการทำงานตามวิชาชีพ แล้วก็บอกว่า คุณสนธิพูดว่าผมเป็นคนที่มั่นคงไม่หลบหลีกไม่หลีกเลี่ยงตอนนี้ร่างคำร้องเสร็จเรียบร้อยจะไปยื่นด้วยตัวเองให้รู้ว่าผมไม่ใช่อีแอบผมไม่โทรขู่ใครเหมือนคนบางคนเที่ยวข่มขู่พยานคุณอ้อยไปข่มขู่พยานว่าเขามีลูกเรียนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนอนุบาลใช่หรือไม่ เป็นลักษณะคนข่มขู่ที่ชั่วช้ามากเรื่องนี้ผมจะไปให้สุดซอยให้รับทราบไปเลยนะทนายตั้ม รวมทั้งอยากให้สภาทนายความรายงานผลด้วยว่าสิ่งที่ผมร้องเรียนไปกรุณาเปิดเผยกับประชาชนว่าพวกคุณพิจารณาหรือยังมีความเห็นยังไงถ้าโปร่งใสความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวต้องลงให้ละเอียดเลยว่าเมื่อลงคะแนนแล้วใครบ้างที่เห็นด้วยกับการถอดถอนนายษิทราหรือใครไม่เห็นด้วยอาจมีบางส่วนที่บอกว่าอย่าเลยอาจจะทำให้พักใบอนุญาตชั่วคราวก่อนไหมจนกว่าเรื่องจะเรียบร้อยแต่นี่มันหมดยุคแล้วกับทนายหิวแสงทั้งหลาย ถ้ายังไม่จบอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะเร่งทำเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบการเสียภาษีของทนายตั้มและครอบครัวทนายตั้มและพี่ชายทนายตั้มพี่ภรรยาทนายตั้ม ให้ตรวจสอบการใช้เงินซื้อบ้านที่ทนายตั้มอยู่ทุกวันนี้มูลค่า 46 ล้านบาทนั้นทนายตั้มเอาเงินจากไหนมาซื้อบ้านถ้าเป็นเงินตัวเองเงินก้อนนั้นเสียภาษีหรือไม่รวมถึงเงิน 71 ล้านบาทที่บอกว่าคุณอ้อยให้โดยเสน่หาสรรพากรไปดูหน่อยว่าโดยเสน่หาจริงหรือไม่เพราะผู้เชี่ยวชาญทางภาษีบอกชัดเจนว่า 71 ล้านบาทเมื่อได้รับมาต้องเสียภาษี 35% อธิบดีกรมสรรพากรมองเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหมอย่านั่งนิ่งเฉยคดีนี้ประชาชนสนใจมากและยังมีเงินทองอีกเยอะในอดีตถ้าค้นเจอหลักฐานว่ามีคนกล่าวหาทนายตั้มผมนี่แหละจะไปร้องเรียนเพิ่มเติมชอบใช่ไหมที่มาทะเลาะกับผมผมนี่แหละจะเดินให้สุดซอยใครก็ตามที่เคยโดนทนายตั้มหลอกไม่ว่าจะเรื่องอะไรถ้าอยากให้ผมดำเนินเรื่องให้ส่งเรื่องมาที่ผมผมจะเจาะข้อมูลให้เต็มที่ถ้ามีพื้นฐานแห่งคดีความเดี๋ยวจะดำเนินคดีให้ด้วย ผมมีแนวคิดพยายามจะระดมเงินทุนตั้งเป็นกองทุนเพื่อความยุติธรรมกองทุนนี้มีเอาไว้ถ้าใครเดือดเนื้อร้อนใจเรื่องต่างๆเราจะจัดทนายของเราผมไม่ได้แข่งกับสภาทนายความแต่ทนายที่อยู่ในสังกัดเรากินเงินเดือนเราและว่าความดำเนินคดีให้ในอัตราค่าจ้างที่สมเหตุสมผลและไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกมากจนเกินไปนอกจากว่าคนเดือดร้อนคนไม่มีเงินทองเรายกให้เป็นกรณีพิเศษมันจะได้เลิกกันเสียทีไอ้พวกทนายที่ทำตัวเป็นอีแรงโดยจะรายงานเงินเข้ามาทุกครั้งรวมถึงค่าใช้จ่ายออกไปอย่างโปร่งใส คุณสนธิลิ้มทองกุลระบุว่าเงินที่ทนายตั้มได้ไปจากคุณอ้อย71ล้านบาทนั้นเป็นเงินที่คุณอ้อยตั้งใจเก็บไว้ช่วยเหลือครูนักเรียนโรงเรียนวัดขนงพระเหนือซึ่งเป็นโรงเรียนที่เรียนตอนเด็กๆเรื่องที่เกิดขึ้นทนายษิทราทำบาปไปถึงนักเรียนตัวเล็กๆครูและชุมชนที่เกี่ยวข้องอีกหลายร้อยคนทนายษิทราผมถามว่าคุณเคยคิดเคยอายบ้างไหมว่าความโลภของคุณเนี่ยมันทำร้ายคนจำนวนมากผมไม่มีอะไรจะสอนคุณเพราะทนายษิทราไม่ใช่เด็กผมตั้งสัจจะวาจาไว้เลยว่าทนายษิทราต้องไม่มีที่ยืนในสังคมเป็นไงเป็นกันจำคำพูดผมไว้สนธิลิ้มทองกุล มึงกูว่า
อย่าท้าทายระบบ
อย่าให้ระบบบ้านพาเก็ต เห็นมันนักต่อนักละ
นะ เออนะ
เห็นมันนักต่อนักละเวลาแกสู้สุดซอยเนี่ยพี่เห็นมาแล้วขึ้นเมนไม่ทันอ่ะ
เออที่เขาบอกไงว่าคุณสนธิเป็นคนอะไรนะคุณใช้แบงค์500
ไม่คุณสนธิเนี่ยเป็นคน จุดแบงค์พันหาเศษตังค์1
เออ
บาท
เออถ้าจะหานะ
ถ้ากูจะหาบาทเนี่ย
แบงค์พันก็แบงค์พัน แบงค์พันก็เอาโอ้
แบงค์พันกูก็เอา
จำได้ไหมตั้มถามไม่ว่าตายเป็นตายเจ๊งเป็นเจ๊งอะสมัยพันธมิตรอะ
แล้วเจ๊ง
เออแต่ <laughs> แต่ก็สู้จนสุดเห็นไหม
เดี๋ยวโดนด่า
เออ
หนังนี่
เออด่าพี่ปอก่อนเดียว
ชอบมา
นะ
หนังนี่ชอบมาแซวฉันนี่เป็นคนชอบแซวคุณสนธิมากที่สุด คือเป็นคนที่แซวแล้วสนุกอ่ะ
อ่า
เพราะว่าแกจะแบบเอ๊ะแกแบบต่อปากต่อคำไงสนุกเป็นคนที่คุยด้วยแล้วสนุกนะคะ